บุญรอดก่อน บุญรอดจะไปไหนคะ ฮะ บุญรอดจ๋า บุญรอดจะไปเล่นบ่ ฮะ ครัวอะไรน่ะ คุณพี่ สงสัยเครื่องในมันเป็นของปลอม โอ้แม่เนื้อหอมปลอมไว้หลอก ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  ถ้าทำไมไม่รักแล้วมองทำไม เอามาสร้างเป็นบัดนี้ เฮ็ดอยู่แถวนี้สักด้วย มันนาทีนึง บึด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  เด อะเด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  บุญรอด บุญรอด เอ๊ะ บุญรอดจะไปเที่ยวเหรอ บุญรอดจะไปเที่ยวหาเพื่อนบ่ บุญรอดจะไปเที่ยวหาเพื่อนบ่
บ่ มันบุญรอดห้องๆ อยู่
วันนี้วันพระบ่ ก็เอาดอกไม้ขึ้นหิ้งอะ แล้วค่อยขึ้นมาแม่ เดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้เด้อ
เก็บไว้โลด เดี๋ยวเขาเอาขึ้น
ครับ โอ้ สมพอบุญรอดอยากจะให้ซะ นั่น บ่ไปซะ คันว่าวันพระแล้วบ่ไปดอกหาหน่อไม้ เนาะ
ไปหยัง
หาหน่อไม้นะ
โอ้ ไม่ต้องไปแล้วแม่
แล้วก็ไม่เป็นไรวันพระนี่ค่ะ วันพระเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยัง
สาลีซ้อนฟืน สาลีซ้อนฟืน
ก็มีอยู่แก๊สเขาก็ได้แล้ว เขาคือบ่เอาสั่งตังแก๊สค่ะ แก๊สได้แล้วได้ เอฟซีซื้อให้
เออ เราบ่อยาก เราอยากนึ่งธรรมดา
มันบ่แซ่บว่าซั่น
คือแต่เก่า
แดด แดด นี่ เดี๋ยวตูดนี่ มันตูดนี่ ไป ไปเลย นี่ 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 แวบ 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 อ่ะ ไป ไป ผู้ มันไป มันไปผู้ หาหน่อไม้เลย เฮ็ดแบบนี้เลยตกตูม โทรศัพท์ โทรศัพท์ตกตูมเลยเว้ย
เอฟซีว่าวินหัว
วิน ไป บุญรอดจะไปเที่ยววะ บุญรอดจะไปเที่ยวบ่
บุญรอดนอนบ่ค่อยซื่น อารมณ์บ่ค่อยดีมัน
เอาเอิ้นหมา เอิ้นหมายังแก๊กแก๊กผัว ไปผู้ นั่งไป ไปไว้มันแดดนี่
นอน นั่นแล้วมันจะอุ่น
เดี๋ยวยายไปหาก็ได้ แล้วก็เอามาต้มไว้แกงมื้ออื่น ไปหาให้ผีหลอก วันศีลผีหลอกเด้ ติ
ค่ำนี้ต้องไปแล้ว
แน่ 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 แทด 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 แทด
เอิ้นค่ะ เอิ้นทำไม เอิ้นเร็วๆ ฮ้อน
ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรวะ กระตือน นี่ตัวอะไร ตัวอะไร
เอ้ย
โอ้ย บักอ้วน บักอ้วนนะ
ไปเลย
เอิ้นไหม
มาพี้ มาพี้ เร็วๆ เร็วๆ ตัวนี้ก็ฮู้จักเจ้าของเลย อ่ะ ตัวน่ะบ่ฮู้จักฮอดเจ้าของเนาะ มันมาให้อีหล่าจับแล้ว ให้อีหล่าจับเลย
อีหล่าก็บ่อยากเข้ากล้อง บ่ได้ใส่ยายเลย นี่ กันเลไป มันหันไปทางไม้ผู้
อารมณ์บ่ดี เป็นจั่งซั้น
อารมณ์บ่จ้อย อารมณ์บ่จ้อย นั่น นั่น อารมณ์บ่จ้อย อารมณ์บ่จ้อย
ปกติ
เพิ่นบ่อยากออกกล้องเด้มื้อนี้
คนอารมณ์ดีเลยมื้อนี้นอนบ่
ไม่อยากออกกล้อง ไม่อยากจะคิดชงชวนมินจูจันนังจึง มีเพื่อนแล้วก็คือดื่มก็ยุ่มยงเกินกัน น้อยนี่น้อยก่อนนะ น้อยนี่น้อย นี่น้อย นี่น้อย
ยังก็บ่
นี่น้อย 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 นี่น้อย
มันมาแล้ว เอิ้นมาฮะ
เอิ้นไหม ผู้ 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 บุญรอด ผู้เอิ้นมา บุญรอดเอิ้น <laughs> บุญรอด บุญรอดเอิ้นไหม เอิ้นเร็วๆ เอิ้นมาดู เอา เอิ้น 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 ยัง ยัง ยังไม่แต่อยากไปเที่ยวนะ บ่ เที่ยวหาเพื่อ ฮะ เที่ยวหาผู้ใด โอ้ หน้าบูดเนาะ มื้อนี้ หัน หัน หัน
ลมบ่ดี
อารมณ์บ่จอย
ตื่นนอนบ่อิ่ม
อารมณ์บ่จ้อย อารมณ์บ่จอย อารมณ์บ่นอนบ่อิ่ม นอนจักโมงจังว่านอนบ่อิ่ม
เอา นอนบ่าย 2
เอา
ตื่นบักไหนฮะ
บ่
ปกติหมอสินอนโดน นอนบ่อิ่ม นอนบ่อิ่ม คันเป็นนั่นนอนบ่อิ่ม ข้าตะลินน้ำอายเด้
ไปซะ นี่ไป ซุกมันไป ไปแล้ว บุญรอดไปเที่ยวแล้ว นู่นบุญรอดไปเที่ยวแล้ว บุญรอดนอนบ่อิ่มว่ะ เอิ้นหมาไปนะแม่ บุญรอดเอิ้นหมาไป หนาวอะ เอ้า ง่าหมากอันนี้เพิ่นมันหักผู้เดียวมันบอก แม่นผู้ใดอันขึ้นไปเฮ็ดมันวะ ปีนี้เขามาซื้อแล้วขายโลดเด้อ พอได้เงิน บ่ได้เอาอันนั้นไปชาดเนาะ รถเฮาน่ะนะ ชาดมื้อไร โอ้ ตั้งหึง
โอ้ย หึงที่เลย
วันนี้วันพระจะเก็บดอกไม้ให้แม่บุญรอดไปขึ้นหิ้งก่อน โอ้ย ค่ะ เก็บดอกไม้ให้แม่บุญรอด แม่บุญรอดจะได้เอาขึ้นหิ้งค่ะ ขอดอกไม้พวงมาลานำเจ้าแหน่เด้อ สามคู่ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายค่ะ วันนี้นะคะ